เดือนสามบุญข้าวจี่ เดือนสี่บุญผะเหวด สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเตยก็ได้ไปร่วมงานประเพณีบุญข้าวจี่ หรือว่าบุญเดือนสามนะคะ ที่เป็นการทำบุญด้วยการนำข้าวจี่ที่เราทำจากที่บ้านเนี่ยไปทำบุญตักบาตร และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีความเชื่อจากชาวนาที่เชื่อว่าเดือนสามเนี่ยจะเป็นเดือนของการสู่ขวัญข้าวนะคะ ดังนั้นเวลาที่เราไปเนี่ยชาวนาก็จะเอาข้าวเปลือกนะคะ ไปทำบุญร่วมกัน ต่อจากนั้นนะคะก็จะมีการจัดการตามพิธีไป และในวันนี้นะคะก็ยังมีการทำบุญหมู่บ้าน และมีการปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกจากหมู่บ้านตามความเชื่อที่ทำกันมาตั้งแต่เนิ่นนานด้วยนะคะ และจากคลิปวิดีโอนี้นะคะ เตยก็ได้นำภาพวิดีโอบางส่วนในการจัดงานวันนี้ขึ้นมาให้ชมด้วยนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่ง นอกจากนี้นะคะ เตยได้มีของฝากอีกอย่างหนึ่งมาฝากด้วย ของฝากนั่นก็คือ ข้าวจี่ กว่าจะไปถึงแต่ละคนปานี้แข็งไปหมดแล้ว คงไม่อร่อยแล้ว ก็เลยเอาคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาฝากกันค่ะ ข้าวจี่นะคะ ในภาษาอังกฤษออกเสียงว่า grilled sticky rice grilled sticky rice นั่นแหละค่ะ grilled ก็คือการปิ้งการย่าง sticky rice ก็คือข้าวเหนียว แต่ถ้าเกิดว่าข้าวจี่ทาไข่เราอาจจะใช้คำอื่นได้ อย่างเช่น grilled sticky rice with egg แบบนี้ก็ได้นะคะ ลองใช้กันดูค่ะ ข้าวจี่ยามหนาวๆแซ่บๆเว้าให้เขาฟังค่ะ เว้าให้เขาเบิงเว้าให้ฟ้าวต่างสากับหูว่า ของมันเป็นจังใด มันแซ่บปานใด grilled sticky rice ต่อไปเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศที่เตยเก็บมาฝากในวันนี้ค่ะ ไปดูกันเลย
หายน้ำข้าวน้ำน้ำนี่ล่ะ หายเคราะห์หายนาม ไปตกไป
เทวตาภละปัตตาปัจเจกานันจะยัง ตานันจะเตเจนะรัก พันธามิสัพพโส